สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ของวันที่ 14 มกราคม 2568 นะฮานอย VIP ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับวันนี้ให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 14 นะครับ 14 มกราคม 2568 นะฮานอย VIP ออกเวลาทุ่มครึ่งนะครับทุ่มหนึ่งทุ่มนะครับประมาณนี้นะ2 3 4นะครับในที่2กับ3นะครับ2 7 3 7 2 8 3 8 2 9 3 9 2 0 3 0 2 4 3 4แล้วก็2 3นะครับกันไว้นะครับอันนี้นะเอ๊ะมันทำไมสีเหลืองหมดจัง มันทำไมเป็นสีเหลืองหมดอ่ะ จะลองทำอัน เน้นที่3นะครับ3ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้2 3นะครับสีเหลืองนะครับสีเหลืองนะ จะสูงนะ ครับตามนี้นะครับฮานอย VIP จดเลยนะครับจดไปเลยครับ โอเคครับ ทำอยู่เนาะทำอยู่นะเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับแล้วก็จดเอานะครับทุกตัวทุกตัวนะอย่าเอาแค่ตัวที่ชอบนะครับประมาณนี้เอาไปวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งชนกับอาจารย์ไหนก็จัดเลยนะครับตามนี้นะครับ